จะซื้อจักรยานออกกำลังกายตัวแรกเลือกยังไงดี ต้องมีคุณภาพ ต้องคุ้มค่า คุ้มราคา นี่เลย CICADA MB หนึ่งห้าศูนย์ จักรยานออกกำลังกายที่มี flywheel หนัก ห้า กิโลกรัม พร้อมระบบสายพานปรับแรงต้านด้วยผ้าเบรกได้หลากหลายระดับ สามารถปั่นไปข้างหน้าและข้างหลังพร้อมหน้าจอ เจ็ด ฟังก์ชัน ทั้งบอกความเร็ว ระยะทาง เวลา แคลอรี่ ระยะทางสะสม ชีพจร และโหมดสแกน มีแท่นวางมือถือและแท็บเล็ต ปลอดภัยไร้กังวลด้วยระบบเบรกฉุกเฉิน สามารถปรับเบาะและแฮนด์จับได้ตามระดับที่ต้องการ ตัวเครื่องแข็งแรง รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม CICADA MB หนึ่งห้าศูนย์ จิ๋วแต่เจ๋ง คุ้มจริง ไม่ต้องคิดเยอะ